สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้สุวรรณาก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์จริง แล้วก็ชีวิตจริงของสุวรรณาที่ได้ประสบพบเจอมานะคะ ก็เป็นช่วงหนึ่งนะคะ ของเหตุการณ์ ที่มันเกิด ความเลวร้ายนะคะ หรือเป็นสิ่งที่ เขากำหนดมาแล้วนะคะ สุวรรณาเชื่ออย่างนี้นะคะว่า อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ FC มันเกิดจากผลของการกระทำของเราเมื่อครั้งอดีตชาติเนาะตรงนี้ มันถูกกำหนดมาแล้วค่ะ FC ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่อาจที่จะฝืนมันได้ค่ะ แต่เราก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด สุวรรณาก็จะมาพูดในเรื่องตอน เหตุใดหลวงปู่สวงจึงได้ฝาก พระประหลอดเหล็กไหล ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ พระประหลอดเหล็กไหลของหลวงปู่สวงนะคะหรือที่เขาเรียกว่า หยาดน้ำฟ้าเมืองธราวดีตรงนี้นะคะแล้วก็ ลูกแก้วนะคะลูกแก้วธาตุกายสิทธิ์คือลูกนี้นะคะ FC ตรงเนี้ย นี่แหละค่ะ ทำไมหลวงปู่สวงจึงได้ฝาก ของสองสิ่งนี้มาให้กับสุวรรณา ซึ่งหลวงปู่สวงก็เป็นเทวดาเดินดินนะคะ เป็นอากาลิโก ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสุวรรณาจะมาพูดในบางช่วงบางตอน ที่มีความเกี่ยวข้อง แล้วก็เกี่ยวกับคำพูดที่หลวงปู่สวง ได้ฝาก ทั้งของแล้วก็ทั้งคำพูด เป็นปริศนาธรรม มาให้กับสุวรรณาค่ะ ในเรื่องที่สุวรรณาจะนำมาเล่าให้ฟังนี้ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ สุวรรณาจะได้รับพระประหลอดเหล็กไหลของหลวงปู่สวงมาแล้วก็ได้รับลูกแก้วมานะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่สุวรรณา ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ สุวรรณาเพิ่งมาได้รับของฝาก จากหลวงปู่สวงเมื่อ ก่อนหลวงปู่สวง จะมรณะ ประมาณ1ปีอะค่ะ FC ถ้าจำไม่ผิดนะคะตรงนี้ค่ะ ได้รับ พระประหลอดก่อนแล้วต่อจากนั้นมา หลวงพี่ก็นำลูกแก้วมาให้อีกตรงนี้นะคะ FC ค่ะ FC ลองมาฟังดูนะคะว่า คำพูดของหลวงปู่สวงที่ท่าน ได้มองเห็นแล้วก็ได้ฝากมาทั้งหมดนะ มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับสุวรรณาอย่างไรบ้างนะคะ หลวงปู่สวงได้พูดกับพระพี่ชายนะคะลูกศิษย์ของท่าน คือ พระพี่ชาย ของสุวรรณาได้บวชแล้วก็ได้ติดตามหลวงปู่สวงมา นานแล้วนะคะ ท่านบอกว่าเด็กผู้หญิง ตัวดำๆค่ะคนนั้นน่ะมันตกอยู่ในอันตรายมาหลายครั้งหลายคราแล้ว ถูกคนตามล่าตามจะฆ่ามันทิ้งหลายหน เด็กผู้หญิงคนนี้มันดื้อพอควร แล้วท่านก็หัวเราะนะ พระพี่ชายบอกว่าท่านพูดว่า มันชิงสวรรค์มันชิงนรกมาเกิด ค่ะ FC คำสองคำนี้เป็นปริศนาธรรมนะคะ มีความหมายคือชีวิต ของมันน่ะ จะต้อง พบ กับสิ่งที่ดีงามแล้วก็ จะต้องพบกับสิ่งที่ โหดร้าย มากมายพอควรนะ จะต้องอยู่คู่ขนานกับชีวิตมันตลอดไป สุวรรณาจะเล่าชีวิตบางช่วงบางตอนค่ะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นตามที่หลวงปู่สวงท่านได้บอกพระพี่ชายไว้นะคะ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนนะคะ เมื่อสุวรรณา สึกออกมาจากการบวชเป็นชีนะคะสุวรรณาได้ไปบวชเรียน ที่วัดไทยเดิมประดุงธรรมตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาศึกษาได้นักธรรมโทแล้วก็ อยู่ในสายวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ตรงนั้น ก็มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับ ครอบครัว แล้วก็กับตัวของพ่อสุวรรณานะคะ พ่อถูกผู้มีอิทธิพลนะซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่น ตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะกำนัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็นายทุนค่ะร่วมกันวางแผนที่จะฮุบเอาที่ดินของชาวบ้าน แบบใช้อิทธิพลค่ะบีบบังคับ ให้ชาวบ้านขายที่ดินให้ในราคาถูกๆซึ่งหมู่บ้านที่สุวรรณาอยู่อาศัยก็มีแต่คนค่อนข้างยากลำบากยากจนนะคะ หาเช้ากินค่ำ ทำไร่รับจ้างทั่วไปนะคะ เมื่อ ผู้มีอิทธิพล เข้ามา พูดคุยนะคะ มาเสนอให้ชาวบ้าน ให้ยอมขายที่ดินให้ ในราคาถูกๆ เพื่อ จะนำไปให้ คือเขาเป็นนายหน้านะคะนำจะไปขายต่อให้กับนักลงทุนต่างชาตินะคะ เขาจะมาสร้างมาทำสนามกอล์ฟนะคะ FC เพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นทำเลสวยนะคะอยู่ติดภูเขาเป็นเนิน โดยบอกกับชาวบ้านว่าจะขายให้ดีๆหรือว่า พูดหยาบๆนะคะ FC หรือจะให้กูเอาฟรีเขาพูดอย่างนี้นะ คือเขาข่มขู่เข้ามาเป็นกลุ่มเลยค่ะ FC ก็ทำให้ชาวบ้านนะ เกิดความหวาดกลัวนะคะตกอกตกใจเพราะว่า ถ้าชาวบ้านเขาพากันขายที่ตรงที่เขาอยู่อาศัยมาตั้งแต่ พ่อแม่นะคะ ตรงนี้เนาะ ปู่ย่าตายายอยู่มาจนเป็นบ้านแล้วนะคะ ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วอยู่ๆก็จะมาให้เราขายแล้วเราจะอพยพไปอยู่ที่ไหนกันนะคะ FC ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจกับพวกเขามาก ตรงนี้ เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้า ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าเขาพากันขายที่ตรงนี้แล้วอ่ะ จำนวนเงินที่เขาได้รับอ่ะมันไม่พอเพียงที่จะไปหาซื้อที่หา แล้วก็หาเงินที่จะมาปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัยใหม่นะคะเงินคำนวณดูแล้วมันไม่พอเพียง ซึ่งมันทำให้เขามีความเดือดร้อนมากตรงนี้ หนึ่งในนั้นก็คือพ่อสุวรรณานะคะ ก็ไม่ยอมนะคะ ก็มีการ คัดค้าน เพราะว่าชีวิตของเราก็ ระหกระเหเร่ร่อนหนีความตายมา ก็คิดว่าจะมาปักหลักอยู่ตรงนี้เพื่อจะได้อยู่สงบสุข เพราะว่าลูกก็กำลังเล็กๆ แล้วก็กำลังเรียนกันอยู่นะคะ ชีวิตของพ่อสุวรรณาก็มีความลำบาก ยาก ถูกตามล่าตามฆ่า ถ้าสุวรรณามีโอกาสก็จะนำเรื่องรายละเอียด ดัง ของพ่อมาเล่าให้ฟังนะคะ เหตุนี้เนี่ยทำให้พ่อต้องต่อสู้ว่า เราจะไม่ยอมให้เขามาข่มเหงรังแกอีก ตรงนี้ ก็ในเมื่อ กลุ่มบุคคลที่ใช้อิทธิพลดังกล่าว รู้แล้วว่าพ่อสุวรรณา ไม่ยอมนะคะเป็นแกนนำไม่ยอม ซึ่งชาวบ้านคนอื่นเขาก็ยังไม่กล้า ที่จะแสดงเขาขอร้องให้พ่อสุวรรณา ช่วยพูดช่วยเจรจาให้บอกว่าให้เขาไปหาซื้อที่อื่นเถอะ ตรงนี้เราไม่ขอที่จะขาย เพราะเราอยู่กันอย่างมีความสุข เป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วนะคะ ที่ เมื่อสมัยนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ ท่านชาติชายเป็นนายกนะคะเป็นนายกรัฐมนตรี ตรงนั้นนะคะ เมื่อสมัยนั้นก็ รู้สึกว่าสุวรรณาจะเคย ศึกษามาว่าสมัยท่านชาติชายเป็นนายกอ่ะ ก็มีการประกาศให้ นักลงทุนต่างชาติเข้ามาทำการลงทุนได้ จึงมี นิคมอุตสาหกรรมโรงงานเกิดขึ้นในสมัยนั้น แต่ด้วยที่ว่า มันก็เป็นช่องทางให้กับ ผู้มีอิทธิพลนะคะมาเอารัดเอาเปรียบประชาชนตรงนี้ค่ะ เมื่อบุคคลดังกล่าวรู้แล้วว่ามีคนแข็ง ไม่ยอมนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนแกนนำให้กับชาวบ้าน ไม่ยอมให้ขายที่ทั้งหมดในหมู่บ้านให้กับเขา เขาจึงมีการคิดวางแผนจะเล่นงานนะคะ ก็คือเล่นงานพ่อของสุวรรณานี่ค่ะ โดยวางแผนให้ ชาวบ้านคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นพรรคพวกของผู้ใหญ่บ้านนะ สุวรรณาไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเนาะสุวรรณารู้ดีค่ะ เป็นคนข้างๆบ้านเรานี่ค่ะเป็นที่ดินที่มีผืนที่ดินติดกัน เขาก็ได้นำ ปืนนะคะนำปืนเขาเรียกปืนลูกซองเนาะที่เขาทำขึ้นมาเองอ่ะเป็นปืนเถื่อนค่ะ มาฝากพ่อสุวรรณาไว้ทำท่ามาฝากไว้โดยอ้างว่า เขาจะไปต่างจังหวัดนะคะไปเยี่ยมญาติ เขาไม่อยากจะเอาปืนเก็บไว้ที่บ้านเขาเพราะว่า กลัวหายแล้วกลัวลูกหลานจะเอาไปเล่น เขาว่าอย่างนั้นนะคะ พ่อสุวรรณาก็ไม่ปฏิเสธนะคะแต่พ่อก็มีความคิดนะ เฉลียวใจขึ้นมาว่าก็มีไหวพริบนะคะว่า เอ๊ะทำไมต้องเอาปืนมาฝากเราทั้งปีทั้งชาติก็ไม่เคย มีเหตุการณ์แบบนี้ พ่อเขาก็มีสติปัญญาเพราะว่าเขา ก็เป็นคนเลี้ยงช้างเผือกมาก่อนเขาก็มีวิชาเนาะแล้วก็เขาก็ได้ผ่านประสบการณ์ เหตุการณ์อะไรมามากพอควร พ่อก็เลยเอาปืนที่นาย ขอเป็นชื่อสมมุตินะคะนายดีค่ะ ที่เขานำมาฝากไว้ไปซ่อนไว้ที่จอมปลวกนะคะหลังบ้านห่างจากบ้านอยู่ในสวนประมาณ50 เมตรนะคะ พ่อเขาก็ได้เอาตับเอาหญ้าคานะสมัยเมื่อก่อน บ้านจะมุงหญ้าคานะคะ FC หญ้าแฝกกันเนาะเอามาไพเป็นตับ มุงบ้านเขาก็เอาไปปิดทับไว้นะคะ เอาไว้ที่จอมปลวก พอต่อมาอีกวันนะคะ FC ไม่นานเลยค่ะ ก็มีบุคคลที่มีหน้าตาแปลกๆนะคะ ซึ่งพ่อบอกว่าไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่มีอยู่คนหนึ่งอ่ะพ่อเขาจำได้ค่ะเขาว่า เขาจำได้ตอนเขาเคยไปฝึกอพปนะคะเป็นครูฝึกเนาะตำรวจคนเนี้ย ตอนนั้นพ่อ ไปฝึกอพปแล้วสุวรรณาก็ไปฝึกด้วยพ่อก็ขอให้ลูกฝึกด้วยคนหนึ่งก็คืออาสาพัฒนาป้องกันหมู่บ้านนะคะ อาสาพัฒนาป้องกันหมู่บ้านและประเทศ ชาติ พ่อ ค่ะ พ่อเขาก็เลย คิดนะคิด ขึ้นมาได้ทันทีเลยว่าอ๋อ เมื่อวานที่นายดีได้นำปืนมาฝาก มันน่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพ่อเขาก็รู้ละ ค่ะ สุวรรณา ก็ พอพ่อเอ่ยชื่อพอพ่อเล่าให้ฟังสุวรรณาก็นึกหน้าได้เหมือนกันนะคะตอนนั้นนะเนาะ ก็ครูฝึกก็มีใครบ้างเพิ่งจะฝึกเสร็จนะคะฝึกอปป.เสร็จสุวรรณาก็ได้ไปบวชเรียนค่ะ พ่อบอกว่า บุคคลดังกล่าวมากันทั้งหมด7คนนะคะก็คือมีตำรวจนอกเครื่องแบบ มาด้วย ค่ะ เขาอ้างว่ามีคนไปแจ้งความนะแจ้งว่านายบุญมีมีอาวุธผิดกฎหมายไว้ครอบครอง วันนั้นก็มีรถกระบะมา2คันนะคะ ก็อีกคันนึงเขาก็จอดไว้ข้างนอกเขาไม่นำเข้ามา แต่อีกคันนึงเนี่ยเป็นกระบะยี่ห้ออีซูซุนะคะ สีขาวแล้วก็มีติด ราวเหล็กนะด้านหลังเหมือน รถบรรทุกนมนะถังนมนะนมสดนมวัวนะ แล้วก็มีรถไถยี่ห้อฟอร์ดนะสีน้ำเงิน ขับเข้ามาในที่เราด้วยตรงนี้1คันบุคคลดังกล่าวก็ ไม่รีรอนะคะเมื่อพูดจบ เขาก็สั่งทำการ ค้นรื้อบ้านข้าวของในบ้านก็กระจัดกระจายหมดนะคะพ่อบอกนะคะแต่มีอีกคนนึงยืนคุมตัวพ่อสุวรรณาไว้นะคะ พ่อก็ตั้งสติได้แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่ไม่คาดคิดขึ้นแล้วแหละต้องตั้งสติตัวเองให้มั่นคงอะ ตกอยู่ในสภาวะที่เลวร้ายมาก พ่อก็ไม่ขัดขืนแล้วก็ไม่โต้ตอบอันใดนะคะ ค่ะ ในช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นนะแม่กับน้อง อีก3คนนะคะ ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะเป็นช่วงที่ปิดเทอมพอดี แม่ก็พาลูกๆมาเยี่ยมคุณตาคุณยาย ที่จังหวัดบุรีรัมย์พอดีค่ะพ่อก็อยู่บ้านคนเดียว สุนาเองยังบวชอยู่ที่วัดไทยเดิมประดุงธรรมอยู่นะคะ ในช่วงที่พ่อกำลังประสบเหตุการณ์เรื่องราวตรงนั้น ก็ พวกเขาก็พากันค้นหาอาวุธปืนดังกล่าวนะคะ ที่เขาได้ทำการวางแผนว่าเอามาฝากพ่อไว้แต่ก็ไม่พบนะคะ สุวรรณาคิดว่าด้วยเหตุว่าโชคชะตาของคนนะคะ ที่จะประสบ เคราะห์กรรมนะคะหรือด้วยเหตุที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ต้องเกิดอยู่ดีเลยค่ะ ที่ถูกกำหนดมาแล้วเนาะ หรือที่เขาเรียกว่าวิบากกรรมนะคะ ในเมื่อไม่เจอปืนที่เขาได้นำมาฝากไว้เขาก็ไปค้นเจอปลอกกระสุน ลูกปืนค่ะเป็นลูกปืนลูกซอง5นัดนะคะ เจออยู่อันนึงซึ่งอยู่ในกระติบข้าวนะคะเป็นฝากระติบที่กระติบข้าวเหนียวที่ ตัวกระติกมันใช้ไม่ได้แล้วแม่เขาก็เอาฝามาไว้ให้ใส่พวกที่ตัดเล็บพวกหวีพวกอะไรนะคะ แล้วสุวรรณาก็ได้เอา ปลอกกระสุนลูกปืนนั่นแหละไปใส่ไว้ในนั้นด้วย ค่ะตรงนี้ มันเป็น การที่เราไม่รู้เท่าไม่ถึงการใน FC ตรงนี้เนาะ อย่างที่บอกเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของเคราะห์กรรม หรือว่ามันเป็นเรื่องที่เขา กำหนดมาแล้วอะ เมื่อครั้งนั้นน่ะ สุวรรณาขอเล่านิดนึงนะคะ สุวรรณาได้ไปฝึกอบรม กับเขานะคะ ฝึกอพปเนาะ อาสาพัฒนาป้องกันหมู่บ้าน จนได้ใบประกาศจบหลักสูตรมาค่ะ ด้วยที่ว่าความ เราอะยังเป็นเด็กนะคะ เราก็คิดว่า เราอยากจะเก็บ ของสิ่งนี้มาเป็นที่ระลึกเก็บไว้นะคะ เราไม่รู้เรื่องในข้อกฎหมายเนาะ ตอนนั้นสุวรรณาอายุ ยังเด็กมากนะ อายุ 11 ปีอะ คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีการไปฝึกอบรม มีความรู้มีประสบการณ์ ที่สุดยอดมาก ได้เดิน ข้ามเขา3ลูกนะคะ จากปากช่องนะคะ FC แล้วก็เดินข้ามเขาไปถึงนู้นค่ะ เขตสีคิ้วเนาะ อำเภอสีคิ้วนะคะ ตรงเนี้ย สุวรรณาก็เลยรู้สึกว่า โอ้ มันเป็นสิ่งที่ วิเศษมากเลยค่ะ เราอายุนิดเดียวนะคะ เราได้ไปร่วมฝึกอบรมกับรุ่นพี่ เพราะจริงๆแล้วเขาจะเอาอายุ 18 ปีหรือ 20 ปีขึ้นไปนะคะ FC ถ้าสุวรรณาจำไม่ผิดเนาะ ก็มีแต่รุ่นพี่แล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ แต่มีสุวรรณาคนเดียวที่มีอายุน้อยที่สุด เพราะ พ่อเขาขอครูฝึกว่า อยากจะฝึก สุวรรณาให้ได้ความรู้ตรงนี้จะได้มีความเข้มแข็ง ได้นำไปช่วย ปกป้อง ดูแลตัวเองเพื่อที่จะเอาตัวรอดได้อะ พ่อเขาก็มีความคิดที่ดีมาก สุวรรณาก็ขอขอบพระคุณคุณพ่ออย่างสูงที่ได้นำสุวรรณาไปฝึกฝน ผ่านการอบรมตรงนั้นมา มันทำให้สุวรรณาได้นำมาใช้ประโยชน์ ในชีวิตมากมายเลยค่ะ ทั้งได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ผู้อื่นตรงนี้นะคะ ก็ มันมี เหตุการณ์ที่หนักๆนะที่สุวรรณาภาคภูมิใจก็คือ ได้เดินข้ามภูเขาไป3ลูกแล้วก็หาทางกลับกันมาเอง แล้วก็ได้ไต่เชือกนะคะ แล้วก็ได้ลอดลวดหนามมา FC และสิ่งสำคัญน่ะเราได้ยิงปืนน่ะขนาดใหญ่อะเกินตัวเด็กนะคะ ปืนลูกซอง5นัดนะสุวรรณายิงรวดเดียวนี่ค่ะ ตรงเนี้ย ในตอนนั้น ก็ พากันฝึกมาหลายวันนะคะจนมาถึงด่านที่ว่ายิงปืนค่ะ ปรากฏว่ารุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะก้าวขาเข้าไปที่จะผ่านด่านการยิงปืนนะคะ ตรงนี้ถ้ายิงไม่ดีมันก็จะดันให้หัวไหล่หลุดได้สุนาเหลือบไปมองตาพ่อนะ พอสบตากันปุ๊บ FC สุวรรณาเป็นคนที่รักพ่อมากแล้วก็เชื่อพ่อทุกอย่างทุกคำพูดนะคะสุวรรณาเป็นเด็กที่เชื่อพ่อทุกอย่างสุวรรณาถึงมีพฤติกรรม แล้วมีการกระทำเหมือนคนโตตั้งแต่เด็กนะคะเพราะเราจะเป็นคนที่สมองดีความจำดี พ่อพูดอะไรสอนอะไรเราจะจำทุกคำพูด ทุกอย่างค่ะ ก็ทำให้ชาวบ้านนะหลายๆคนนะ แม้กระทั่งคุณครูที่โรงเรียนว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ ไม่เหมือนเด็กทั่วไปค่ะจะมีพฤติกรรมมีการพูดการจาเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนคนโตหมดนะคะเพราะสุวรรณาจะ จำคำพูดคำสอนของพ่อมาปฏิบัติแล้วก็ไปพูดกับคนอื่นตรงนี้นะคะ ก็ อยู่มา มี ก็ตอนนั้นสุวรรณาเรียนอยู่ชั้นป.6 นะคะตรงนั้นน่ะตอนที่สุวรรณาได้ฝึกคุณครูก็ตามไปดูก็เป็นห่วงเนาะ ปรากฏว่าสุวรรณาก็ยิงปืนก่อนเพื่อนเลยแล้วทุกคนก็ทยอยทยอยเดินตามหลังมา เพราะครูฝึกประกาศว่าที่ผ่านการฝึกอบรมมาหลายด่านตั้งหลายวันแล้วถ้าใครไม่ผ่านด่านการยิงปืนตรงนี้จะไม่ได้รับใบประกาศแล้วก็ถือว่าโมฆะไป พวกรุ่นพี่ก็ค่อยตามหลังสุวรรณามาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเหตุนี้แหละค่ะ สุวรรณาก็ได้มีความภาคภูมิใจก็เลยคิด เนาะ เก็บ ปลอกกระสุนปืนอันนั้นกลับมาบ้านค่ะ เพื่อจะไว้เป็นตำนานประวัติศาสตร์ของตัวเองอย่างนี้นะคิดเหมือนเด็กๆนะคะ ในเรื่องข้อกฎหมายอะไรเราก็ไม่รู้ตรงนี้ค่ะ FC จริงๆแล้วอ่ะปลอกลูกปืนน่ะ เรามีไว้ครอบครองมันก็ผิดกฎหมาย ตรงนี้นะคะ FC ค่ะต่อมา เมื่อ เหตุการณ์ ที่สุวรรณาได้เก็บ ปลอกกระสุนลูกปืนไว้นี่ค่ะมันเป็นเหตุ จะต้องได้มารับ ในข้อหาตรงนี้นะคะ ซึ่งเขากำลังจะ หาความผิด ให้กับพ่ออยู่แล้วค่ะ เมื่อเขาไม่เจอปืน ลูกซอง ไม่เจอปืนเถื่อนที่เขามาฝากไว้เขาก็ได้สิ่งนี้มาก็เอามาเป็นประเด็นนะคะ เขาก็เข้ามาจับกุมตัวพ่อทันทีเลยนะคะ ตรงนี้นะ พ่อได้เล่าว่าก่อนที่เขาจะจับคุมตัวไป ที่ เรียกว่าโรงพักหนองสาหร่ายนะคะ พ่อบอกว่า เขาสั่งการให้ คนที่ขับรถไถเนี่ยไถเกรดดันนะคะทำลายข้าวโพดฝ้ายข้าวของพริกที่ปลูกไว้นะ ก็ไถดันไถดันเกรดทำลายให้ทรัพย์สินเสียหายหมดนะคะแล้วเขาก็สั่งลูกน้องเขาว่า ก็คือทุกคนน่ะช่วยกันจับไก่จับเป็ดร่วม100 กว่าตัวนะคะเพราะว่าที่บ้าน จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตรงนี้นะคะ คือเขาดีใจกันนะคะ เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาสามารถ หาข้อผิด ตรงนี้นะหาคดีให้พ่อได้สำเร็จแล้วอ่ะเขาก็ สั่งการแบบ มีความสุขมากเลยค่ะสนุกสนานมากพ่อเล่าให้ฟังเนาะ แล้วเขาก็นำตัวพ่อสุวรรณา ไปยังโรงพักหนองสลาย ค่ะ แล้วเขาไม่ได้พูดถึงคดี ที่มี ปลอกกระสุนปืนนะมีอาวุธ ปืนเนี่ย เขาไม่พูดถึงนะคะเขาบังคับให้พ่อเซ็นยินยอม ออกจากที่ดินดังกล่าวนะคะ ตอนนั้นพ่อสุวรรณามีที่อยู่57ไร่นะคะ เป็นทำเลที่สวยมากมีคลองล้อมรอบแต่พ่อไม่ยอมนะคะ พ่อก็ถูกเขาซ้อมนะคะพ่อก็อดทนกับมือกับเท้าที่ตำรวจเขาซ้อมนะคะ พ่อพูดไปพ่อก็น้ำตาจะไหลไปแต่ สุวรรณาเห็นแววตาพ่อแล้วพ่อจะไม่ให้ลูกเห็นน้ำตา สุวรรณาก็อดทนอดกลั้นเหมือนกันนะคะตอนนั้น เขาก็ซ้อม เขาก็ไม่รู้อะไรด้วยเหตุอันใดนะคะ สุวรรณาคิดว่านะ น่าจะเป็นคุณงามความดีของพ่อที่ได้ทำมาตลอดนะคะ ก็เกิดดลบันดาลใจให้ ตำรวจกลุ่มนี้นะคะ ไม่ทำร้ายพ่อสุวรรณาต่อ ตรงนี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ช่วยคุ้มครองตัวพ่อ หรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดลจิตบันดาลใจให้ตำรวจเจ้าหน้าที่ในโรงพัก ซึ่งไม่ได้มีความรู้เห็นเกี่ยวข้องในกลุ่มขบวนการพวกนี้ น่าจะมาให้ความยุติธรรม เขาก็เลยส่งตัวพ่อสุวรรณาไปอยู่ที่สผอ.อำเภอปากช่องนะคะไปขังอยู่ที่คุกนะเรือนจำอำเภอปากช่องตรงนี้ค่ะ ในครั้งนั้นนะ พ่อก็ได้ให้คนไปส่งข่าวให้กับสุวรรณา รู้นะคะว่าพ่อถูกจับ FC ถูกจับขังไว้ที่ เรือนจำปากช่องสุวรรณาก็ตกใจมาก ก็จึงได้ขอลาศึกนะคะโดยบอกกับหลวงตาเล็กนะว่าสุวรรณาจะไปเรียนต่อที่โคราช เหตุนี้ค่ะสุวรรณาจึงได้ศึกออกมา จริงแล้วพ่อมีความตั้งใจว่าจะให้สุวรรณาบวชเรียนให้จบจนปริญญาธรรมนะคะ สุวรรณาได้ไปหาพ่อแล้วก็ฟังเรื่องราวจากปากพ่อทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะนั้นหัวใจของสุวรรณา แทบสลายนะคะ รู้สึกสงสารพ่อมากที่สุดในชีวิตที่พ่อตกอยู่ในเคราะห์กรรม และไม่ควรที่จะเกิดขึ้น สุวรรณากลั้นน้ำตาไว้ข้างในนะคะ ไม่ให้พ่อเห็น ความอ่อนแอ ไม่อยากให้พ่อต้องห่วง และอีกอย่าง เราก็เพิ่งผ่านการฝึกอบรมมาทั้งทางด้านการอดทนภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ เราก็เพิ่งสึกออกมา เราต้องเข้มแข็งไม่ให้พ่อรู้ เข้มแข็งให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เป็นที่พึ่งให้กับพ่อได้ค่ะ FC เดี๋ยวสุวรรณาขอเล่าเพียงช่วงตอนนี้ก่อนนะคะ ในช่วงหน้าสุวรรณาจะมาเล่าเหตุการณ์ต่อค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้าเล่าหมดมันก็จะยาว FC ตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็คอยติดตามให้กำลังใจสุวรรณามาตลอดค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากที่กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์กดไลค์ให้กับสุวรรณาเพื่อที่ FC จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆดีๆในตอนต่อไป สุวรรณาขออวยพรให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อยามที่ท่านเกิดปัญหาก็ขอให้ท่านจงเกิดสติปัญญา แก้ไขปัญหาได้ เมื่อยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้ท่านเจอยาดีหมอดีรักษาให้หายขาดโดยเร็ววันนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ